สวัสดีค่ะ Thai MOOC Podcast นะคะ ใน episode นี้นะคะ เรามาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง สตาร์ทอัพมุ่งสู่ฝันนั่นเองค่ะ วันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะ คือคุณกวิศรา ประสงค์ไลเลิศกูลหรือน้องมัดหมี่นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องมัดหมี่ อยากให้น้องมัดหมี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ ว่าชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ และตอนนี้ทำธุรกิจอะไรอยู่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกวิศราประสงค์เลยเลิศกูลนะคะ หรือว่าเรียกว่ามัดหมี่ค่ะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ตอนนี้ก็ทำธุรกิจน้ำหอมเป็นน้ำหอมต้องมนตราค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีน้ำหอมเหมือนล่าสุดก็คือทำน้ำหอมออกมาใช่ไหมคะ ก็จะมีน้ำหอมกลิ่นใหม่ออกมาค่ะ กลิ่นเป็นนี้เป็นกลิ่นดอกกุหลาบค่ะ เดี๋ยวให้ลองฉีดเทสให้ดมดูก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ อืม กลิ่นหอมมากค่ะ แล้วก็ไม่ฉุนจมูกเลย ทำไมเราถึงเลือกทำผลิตภัณฑ์น้ำหอม
ค่ะ เพราะว่าตอนแรกค่ะเราอะเล็งเห็น คือเราเป็นคนที่ชอบน้ำหอมอยู่แล้วด้วยการส่วนตัว คือเราเป็นคนที่ติดน้ำหอมมาก ติดการฉีดน้ำหอมมาก แม้กระทั่งแบบก่อนจะนอนยังต้องฉีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือพอมาดูในประเทศไทยอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีใครทำน้ำหอมดอกไม้ไทยออกมาเลย ทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่อยู่ในประเทศไทยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบหลายคนเขาอาจจะมองข้าม เพราะว่าเวลานึกถึงน้ำหอมเขาก็จะนึกถึงพวกแบบแบรนด์เนมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็เลยเออลองศึกษาแล้วก็ค้นคว้าข้อมูลดู ก็พบว่าตลาดของน้ำหอมไทยเนี่ยมันเหมือนยังแคบอยู่เราก็เลยเหมือนลองทำขึ้นมา เพราะว่าเราอะเหมือนตั้งใจจะทำน้ำหอมที่มันเป็นสุคนธบำบัดอะค่ะ คือมันจะมีความแตกต่างจากน้ำหอมที่อื่น เพราะว่าเขาอะจะมีความเหมือนช่วยทำให้ผ่อนคลาย ทำให้จิตใจสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนที่มีปัญหาเรื่องแบบไมเกรนหรือปวดหัวก็สามารถใช้ได้ค่ะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะไม่ฉุนแล้วก็ไม่เวียนหัว
ใช่ค่ะ ขนาดอยู่ข้างหน้านี่มีน้ำหอมเรียงตัวกันก็ยังไม่ได้รู้สึกฉุนหรือว่ากลิ่นแอลกอฮอล์ฉุนขนาดนั้นด้วย ก็คือกลิ่นหอมแล้วก็เหมาะกับผู้ที่ เอ่อ มีปัญหาเกี่ยวกับ โรคการนอนไม่หลับหรือว่าทำไมเราถึง เรายังอายุน้อยอยู่เลย ทำไมถึงคิดจะเริ่มธุรกิจเป็นของตัวเอง
คือตอนแรกอะค่ะ ต้องเท้าความกลับไปตอนที่เหมือนยังเรียนอยู่ แล้วทีเนี้ยมันก็มีหลายคน คือพอใกล้จะจบใช่ไหมคะ เขาก็จะถามว่าอยากทำอะไร อยากทำธุรกิจของตัวเองไหม หรืออยากทำงานที่ไหนอะไรเงี้ย ซึ่งตอนแรกเราอะไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้เลย เราก็แบบหาตัวเองไม่เจออะไรอย่างเงี้ย จนกระทั่งเหมือนช่วงที่จะจบอะค่ะ มันเหมือนมีโควิดเข้ามาพอดี มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบกดดันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าถ้าจะให้ไปหางานเรารู้ว่ามันต้องหางานยากขึ้นอย่างแน่นอนแล้วเหมือนก็เลยคุยกับที่บ้านปรึกษากับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเราอยากจะลองทำอะไรขึ้นมาดูก่อน เหมือนตอนแรกคิดว่าจะทำเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเหมือนแบบเออลองหาข้อมูลดู แล้วทีนี้เหมือน ประจวบกับความที่เราอะเคยทำโปรเจกต์อยู่โปรเจกต์หนึ่งตอนปีสองเขาให้เราเหมือนลองแบบสร้างธุรกิจขึ้นมาเหมือนจำลองขึ้นมาอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นน่ะเหมือนเราก็ทำเป็นธุรกิจน้ำหอมเนี่ยแหละน้ำหอมออร์แกนิกเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราลองเหมือนแบบกลับไปดูข้อมูลเก่าๆดูหรือเราแบบควรจะลองทำดูไหมเพราะว่าในประเทศไทยก็ยังไม่ค่อยมีคนทำเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองได้มาทำดูแล้วก็เหมือนแบบเออคิดว่าถ้าเกิดว่าทำได้ก็คือดีไปเลยแต่ถ้าไม่ได้ก็เหมือนแบบเหมือนหาอะไรทำให้มันฆ่าเวลาไปก่อนเพราะว่าเราไม่อยากเหมือนใช้เวลาแบบทิ้งไปวันๆโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอันนี้ก็คือครอบครัวมี support ให้คำปรึกษาอยู่
ใช่ค่ะ
อันนี้เริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะเพราะตอนนี้อายุยี่สิบสองถูกไหม
ก็ถ้าเริ่มจริงๆก็เริ่มตอนอายุยี่สิบสองเหมือนกันค่ะเพราะว่าเหมือนมันยังไม่ครบปีที่ทำมาคือเริ่มทำตอนที่ก่อนจะเรียนจบประมาณสองเดือนค่ะที่เหมือนแบบเริ่มแบบคิดเอาไว้อะไรอย่างงี้แล้วพอเรียนจบปุ๊บก็คือเหมือนมันก็เหมือนแบบของมันก็พร้อมแล้วอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบทำเลย
อืม อืม ย้อนกลับไปนิดนึงว่าสองเดือนที่เราบอกว่าสองเดือนก่อนจบเนี่ยเริ่มคิดจะทำธุรกิจแหละเราได้ศึกษาข้อมูลจากไหนบ้างเพื่อที่จะเป็นแนวทางหรือขั้นตอนการริเริ่มอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ตอนแรกก็คือหาข้อมูลหลักๆก็คือจากอินเทอร์เน็ตอะค่ะว่าเราเหมือนจะต้องหาซัปพลายเออร์ที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราอะต้องการอะไรในการที่จะทำเหมือนแบบสินค้านี้ขึ้นมาก็ต้องมีติดต่อหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบฝ่ายรับผลิตอะไรอย่างงี้แล้วก็เหมือนมันก็จะมีฝ่ายแพ็กเกจฝ่ายหลายๆฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเราก็เหมือนคุยกับเหมือนแบบทางคุณพ่อคุณแม่ด้วยและจริงๆหลายๆเรื่องอะจะได้เหมือนข้อมูลมาเยอะจากคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าเหมือนท่านเป็นคนที่เหมือนทำธุรกิจมาเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็จะได้เหมือนคำแนะนำมาจากตรงนั้นนะคะเราก็รู้แค่ว่าเราอะจะต้องเหมือนทำยังไงก็ได้ให้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะขายให้มากที่สุดเพราะว่าเหมือนเวลาเกิดอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยเราอะจะต้องเป็นคนคอยแบบแก้ปัญหาทั้งหมดเพราะว่าเราเป็นคนเหมือนสร้างมันขึ้นมาเราก็เหมือนมันเป็นเรื่องจำเป็นมากที่เราควรจะเหมือนแบบรู้ทุกอย่างเอาไว้อะค่ะเป็น
อืม
step step อะไรอย่างงี้
แล้วมันมีมีคำแนะนำอะไรสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นธุรกิจเหมือนมัดหมี่บ้างไหม
ค่ะก็อยากจะแนะนำว่าจริงๆแล้วว่าการที่จะเริ่มทำอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะจริงๆจุดแรกอะมันจะเป็นจุดที่ยากที่สุดแต่ว่าถ้าเราเหมือนผ่านมันมาได้เหมือนหาวิธีจัดการกับมันได้อะไรเงี้ยหลังจากนั้นอะมันเหมือนรถอะค่ะตอนที่แบบจะสตาร์ทอะไรเงี้ยแล้วทีนี้พอมันติดปุ๊บอะมันก็จะไปได้เรื่อยๆเราก็ต้องเหมือนคอย maintain มันแต่ตอนแรกอะเราจะต้องหาข้อมูลให้ดีเกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากจะทำเหมือนเราก็ต้องเหมือนให้เวลากับมันด้วยอะไรเงี้ยค่ะเหมือนถ้าเราต้องการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเงี้ยเราก็ควรจะเหมือนให้แน่ใจก่อนว่าเราเหมือนมีข้อมูลมากเพียงพอที่จะทำมันแล้วก็เริ่มมันออกมาได้แล้วใช่ไหมอย่าเหมือนไปรีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่งั้นถ้ามันเจอปัญหาอะไรเงี้ยมันจะจัดการได้ยากกว่า
ก็คือควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนหรือว่าเอ่อทำธุรกิจต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับเอ่อตัวมัดหมี่เองก็เป็น founder แล้วก็ ซี อี โอ ของบริษัทเนาะมัดหมี่มีแนวทางการทำงานกับผู้ที่สูงอายุกว่าอย่างไรที่เราทำตัวยังไงให้เขาเชื่อฟังหรือว่าเป็นที่น่าเชื่อถือ
ค่ะ ด้วยความที่อายุเรายังน้อยเนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่อะเขาก็จะมองว่าคนที่มีประสบการณ์หรือคนที่เก่งกว่าต้องเป็นคนที่เหมือนแบบอายุแบบเยอะขึ้นไปแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็มีวิธีโดยการที่เราอะจะต้องทำตัวเองให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองก่อน แบบเราต้องแสดงให้เขาเห็นเลย ทุกคนเขาจะได้เห็นว่าเราแบบ เออ เรามั่นใจแล้ว เขาจะมีความมั่นใจตามมาด้วยค่ะ เหมือนสมมุติถ้าเราอะเหมือนไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ เออ รู้สึกว่าแบบยังกล้าๆกลัวๆ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะรู้แล้วว่า เออ เหมือนคนนี้อาจจะแบบยังไม่พร้อมที่จะมาทำอะไรแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเหมือนแบบต้องสร้างความเชื่อมั่นด้วยตัวเองก่อน ทำให้เขารู้เลยว่าเราอะตั้งใจจะทำสิ่งนี้ แล้วเขาก็จะมีความเชื่อมั่นในตัวเราตามมาอะค่ะ
อืม มัดหมี่ช่วยยกตัวอย่างขั้นตอนในการทำ research หรือว่าในการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ก็หลักๆเลยก็คือหาทางอินเทอร์เน็ตอะค่ะ แล้วทีนี้เราก็ไปทำ survey ด้วย เหมือนตอนที่เราจะเริ่มทำน้ำหอมออกมา
อืม
อะไรเงี้ย เราอาจจะเหมือนแบบลองไปถามเหมือนเพื่อน หรือว่าคนในครอบครัว หรือคนแบบรอบข้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับว่า เนี่ยถ้าเกิดว่ามีกลิ่นงี้ อย่างงี้ออกมา อะไรเงี้ย เขาจะสนใจไหม หรือว่ามีกลิ่นอะไรที่อยากจะเหมือนแบบให้เสนอไหม เพราะว่าเราจะได้รู้ไปด้วยว่า จริงๆอะเหมือนเราอยากจะรู้ด้วยแหละค่ะว่าคนรอบข้างเขาอะรู้จักเหมือนดอกไม้ไทยมากน้อยแค่ไหน เขามีความสนใจแค่ไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนเอามาพัฒนาให้รู้ว่าโอเค สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องการในตลาดนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนคอยดูว่าอันไหนที่มันไม่จำเป็น อะไรอย่างเงี้ย เราก็เหมือนตัดออก แล้วเราก็ต้องเหมือนทำการบ้านเยอะมากในส่วนของน้ำหอม เพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าแบบเหมือนจะใกล้ตัวก็ไม่เชิง จะไกลตัวก็ไม่เชิง เพราะว่าเราอะอยู่ในฐานะผู้เหมือนแบบบริโภคมาตลอด เราก็เหมือนไม่รู้เลยว่าส่วนประกอบคืออะไรบ้าง จริงๆแล้วมันมีองค์ประกอบยังไง อะไรเงี้ย เราก็ต้องไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่ม เพราะว่าการที่จะทำเหมือนแบบ product ออกมาหนึ่งตัวค่ะ เราเหมือนต้องรู้ลึกด้วยว่ามันคืออะไรบ้าง อย่างเช่นเหมือนน้ำหอมเงี้ย เราอาจจะต้องรู้ว่า top note คืออะไร middle note คืออะไร อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนแบบจะสามารถไปต่อได้ แล้วเหมือนมันก็จะง่ายขึ้นกับการทำงาน เพราะว่าบางคนอ่ะ เราจะเจอลูกค้าที่เหมือนเขาอ่ะรู้ลึก แล้วเขาก็จะถามคำถามพวกนี้กับเรา
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะได้เหมือนแบบตอบเขาได้อย่างมั่นใจ เขาก็จะได้รู้สึกมั่นใจในผลิตภัณฑ์ที่เราเหมือนแบบ เออ จะขายให้เขาอะไรเงี้ย ว่าโอเค เหมือนผลิตภัณฑ์เนี้ยเหมือนเขารู้จริงนะ เขาสามารถตอบคำถามได้ อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมองว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบสำคัญแล้วก็จำเป็นมาก
อันนี้เราเคยมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรที่ทำให้คิดจะล้มเลิกทำผลิตภัณฑ์นี้หรือว่าสินค้านี้ไหม
ก็ถ้าเป็นอุปสรรคอะค่ะ มีเยอะมาก แต่ว่าถ้าถามว่าจะเคยคิดจะล้มเลิกไหมอะ อันเนี้ยยังไม่เคยคิด แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งอะ คือมันเป็นปัญหาใหญ่มาก เพราะว่าเหมือนเวลาทำน้ำหอม อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มันก็ต้องหาซัปพลายเออร์ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเองได้ทุกอย่าง แล้วเหมือนแบบมันก็มีเรื่องแพ็กเกจเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เหมือนตอนนั้นน่ะค่ะ เหมือน packaging อะมันขาดตลาด คือปกติเวลาใช้อะเราจะใช้เป็นขวดหน้าตาแบบอย่างงี้เลยอะค่ะ แล้วทีเนี้ยเหมือนมันก็ขาดตลาด แล้วทีนี้เราก็พยายามติดต่อไปแบบหลายที่มากเท่าที่เราจะหาได้ แล้วเขาก็บอกว่าช่วงเนี้ยของมันไม่มีเลย จนเรากระทั่งแบบไปเจอ เหมือนที่หนึ่งมาเขาบอกว่าเขาอะสามารถช่วยหาให้ได้แต่ว่ามันจะเป็นล็อตที่เหมือนไปตัดมาจากของแบบจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็บอกว่าหน้าตามันเหมือนกันหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่ตอนนั้นเราก็แบบเออเหมือนรีบด้วยแล้วก็แบบกลัวว่าเออถ้าออเดอร์มาเดี๋ยวมันไม่ได้ขายกลัวมันจะเสียหายกว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเครับมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยปรากฏว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอปัญหาใหญ่ก็คือเหมือน
อืม
ของที่ได้มามันไม่มีคุณภาพแล้วทีเนี้ยพอเวลาแบบส่งไปอะไรเงี้ยค่ะมันจะมีปัญหาตลอดเลยเหมือนแบบรั่วซึมขวดแบบเหมือนแบบบิ่นบ้างแตกบ้างอะไรเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าเราก็ต้องเคลมอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบเสียเวลามากแบบทั้งคนรับแล้วก็คนขายอ่ะมันจะแบบเสียความรู้สึกด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบช่วงนั้นก็วุ่นวายมากก็เลยตัดสินใจแบบบอกเหมือนทางออฟฟิศทางแบบพี่พนักงานว่าแบบเออหยุดเลยแบบหนูไม่เอาแล้วล็อตนี้เหมือนแบบทิ้งเลยก็ได้เหมือนแบบยอมเสียไปเลยดีกว่าดีกว่าแบบปัญหาที่มันตามมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืมก็ถือว่าเป็นตอนที่ปัญหาใหญ่ที่สุดแล้วที่เจอ
เป็นบทเรียน
ใช่ค่ะ
ค่ะแอบกระซิบได้ไหมว่าตอนนี้ยอดขายประมาณเท่าไหร่
โอ้ตอนนี้ยอดขายถ้าเกิดว่าจะดูมันแล้วแต่เดือนอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะเพราะว่าเหมือนแต่ละช่วงอย่างงี้มันก็จะไม่เหมือนกันเหมือนช่วงที่เหมือนก่อนโควิดรอบสองมาอะไรเงี้ยก็จะเยอะอยู่ค่ะประมาณแบบเจ็ดหลักได้เลยแต่ว่าเหมือนหลังจากนี้ก็อาจจะมีเหมือนผลกระทบนิดหนึ่งจากโควิดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ลดลงมาบ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไรค่ะ
อืม อันนี้ช่วยแนะนำได้ไหมคะว่าตัวเองทำกลิ่นอะไรบ้างแล้วก็มีลักษณะเด่นของจุดเด่นของสินค้าคืออะไร
ค่ะก็จะมีทั้งหมดสิบกลิ่นนะคะก็จะมีเป็นกลิ่นดอกแก้วกลิ่นดอกกล้วยไม้กลิ่นดอกจำปีปีบกิปีบกาสะลองกลิ่นกฤษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีคือล่าสุดเลยอะคือเพิ่งออกกลิ่นใหม่มาเป็นกลิ่นดอกกุหลาบนะคะเพราะว่ามันจะเข้าใกล้วาเลนไทน์แล้วเนาะแล้วทีนี้ก็จะมีเหมือนแต่ละกลิ่นเขาก็จะมีเหมือนเอกลักษณ์แตกต่างกันไปค่ะเหมือนกลิ่นนี้เป็นกลิ่นหอมหมื่นลี้ค่ะเดี๋ยวลอง
อืม
test ให้ดม เขาก็จะมีความแบบหอมสมชื่อมาก อันนี้จะเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นโปรดของตัวเองเลย เพราะว่า
อืม
รู้สึกว่ามันอาจจะมีความแบบเหมือนหวานซ่อนเปรี้ยวอะค่ะ เขาจะมีความสดชื่นเวลาแบบได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีบางกลิ่นที่สามารถใช้ได้แบบหลายเพศอะไรเงี้ยเหมือนเป็นยูนิเซ็กซ์เหมือนกลิ่นกฤษณาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความเป็นเหมือนแบบไม้ไม้อโรมาแต่ละกลิ่นก็คือจะมีเหมือนเอกลักษณ์เฉพาะตัวไปเลยก็คือฉีดไปจะรู้เลยว่าแบบไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ
แล้วเราเลือกดอกไม้หรือว่ากลิ่นต่างๆจากจากอะไรคะ
ก็เหมือนหาข้อมูลเองด้วยส่วนหนึ่งอะค่ะแล้วก็เอากลิ่นที่เรารู้สึกว่าคนแบบรู้จักกันอย่างเช่นดอกมะลิดอกจำปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนเหมือนรู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มองว่ามันไม่ค่อยมีน้ำหอมกลิ่นแบบอย่างงี้เท่าไรที่จะเอาดอกไม้มาทำเลยเหมือนเราอะเคยอยากได้น้ำหอมกลิ่นมะลิเป็นการส่วนตัวแต่ว่าเราก็พยายามหาในตลาดแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนเอาดอกไม้ที่เป็นดอกไม้ไทยโดยเฉพาะเพราะเรารู้สึกว่าดอกไม้ไทยเนี่ยเขามีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนเอามาเพราะว่าอยากจะเหมือนแบบปั้นให้เขาเหมือนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเผื่อว่าแบบวันไหนที่มันจะเหมือนแบบสามารถแบบส่งออกไปได้แบบนอกประเทศอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นเขาจะได้เหมือนแบบรู้จักดอกไม้ไทยด้วยอะค่ะ
อืม ค่ะ และใน อี พี ต่อไปนะคะ เราจะมา รู้ลึกกว่านี้ว่ากว่าจะมาเป็นสตาร์ทอัพเนี่ย น้องเขาได้เริ่มมาจากอะไรบ้างค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะติดตามพอดแคสต์ episode อื่นๆนะคะ สามารถติดตามได้ที่ Spotify ค่ะ ส่วนข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ Facebook หรือแชร์ Facebook Thai MOOC ได้ค่ะ และใครสนใจที่อยากจะเรียน Course Online ผ่าน Thai MOOC หรือว่าใครสนใจที่จะสร้าง Course Thai MOOC นะคะ อย่าลืมสามารถติดตามได้ที่ Thai MOOC ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ